สวัสดีค่ะทุกๆคนเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปแบบ random นะ ยังคงอยู่กันในคลิปแบบ random แบบยาวๆเลยนะคะ หลายๆคลิปเลยนะ ช่วงนี้นะ อ่าโอเคมาวันนี้นะคะ เราจะมาพบกับทุกๆคนในหัวข้อที่ว่า เอ่อการที่เขาคนนั้นเนี่ยนะคะ ตอบแชทคุณนะเป็นเพราะว่าเขามีใจหรือเป็นเพราะว่าเขาแค่มีมารยาทเท่านั้นอ่าวันนี้นะคะ เราจะมาทำหัวข้อนี้แกก็ต้องเอ่อขอเตือนก่อนนะคะคำเตือนก่อนที่จะรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าเอาไปอินอย่าเอาไปซีเรียสนะคะ ถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ แล้วก็ไม่ว่าไพ่จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ก็เอ่อถ้าออกมาดีก็ขอให้เรื่องราวในคลิปนะคะ เป็นของเราไปแล้วกันแต่ถ้าออกมาไม่ค่อยโดนใจไม่ค่อยดีต่อใจเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากเช็คพลังงานส่วนตัวก็ทักมาได้เลยค่ะ ตามรายละเอียดที่ให้ไว้นะ โอเคมาเริ่มกันเลย การที่เขาคนนั้นเนี่ยนะคะ ตอบแชทคุณ เป็นเพราะว่าเขามีใจหรือว่าเป็นเพราะว่าเขาแค่เป็นคนมีมารยาทกันค่ะนะเออรักษาน้ำใจรักษามารยาทมาดูกันเลย ขอให้เรื่องราวออกมาดีแล้วกันนะคะ แล้วก็เอ่อตรงใจกับทุกคนแล้วกัน อืม King of Cups โอเค ใบสุดท้ายอ่ะมา เอ่อ แม่หมอว่า มีคนมีคนค่อนข้างคิดมาก คิดมากในที่นี้นี่หมายถึงว่า เออยังไงอะไม่ยังยังคงไม่แน่ใจว่าการที่เขาตอบแชทเราเนี่ยนะมันมันเป็นเพราะว่าเขา เขาเขามีใจให้เราจริงป่ะเหมือนกับว่าคิดวนเวียนไปอย่างนั้นนะคะเหมือนคิดกังวลว่าเฮ้ยเขามีใจให้เราหรือเปล่าว่าหรือว่าเขาแค่มีมารยาทว่าอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนยังไม่ค่อยเออพูดง่ายๆ คือเหมือนยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะว่า ว่าเขาว่าการที่เขาตอบเราเนี่ยนะคะเขามีเออเขาเขาเป็นแค่ แค่มีใจหรือว่าเป็นเป็นเพราะว่าแค่มีมารยาทกันแน่อะมา อ่าเดี๋ยวขอแม่หมอวิเคราะห์แป๊บหนึ่งนะคะเออเอาจริงๆนะ เขาเขาค่อนข้างรู้สึกดีนะเออแม่หมอว่าเขาเขารู้สึกดีนะคะ ที่คุณมาทำดีๆอ่ะเขามามาคอยคุยกับเขามามาคอยแบบว่าเหมือนกับส่งแชทเอ่อส่งแชทคุยกันส่งข้อความคุยกันอะไรแบบนี้นะเขาก็รู้สึกดีแต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะมันเป็นอาการของการที่แบบนิ่งๆอะไรแบบนี้สักหน่อยคือ อาจจะแบบ คือในความรู้สึกของคุณน่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาว่าตอบสั้นๆอะไรเงี้ยหรือหรือเป็นออกแนวที่แบบว่าถามคำตอบคำอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าให้คุณน่ะรู้สึกเออคิดมากแล้วก็คิดไปได้ว่าเฮ้ยหรือว่าเขาอ่ะไม่ไม่ได้คิดอะไรกับเราวะเขาเขาแบบตอบเพื่อมารยาทหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยเออเหมือนเหมือนคุณนะคะจะแบบ จะจะเกิดความกังวลในในด้านของตัวก็คือยังไม่ค่อยแน่ใจนั่นแหละยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาเนี่ย เออตอบเพราะว่ามารยาทหรือเปล่าอะตามที่แม่หมอเห็นนะแม่หมอว่าเขานะคะรู้สึกดีนะนะเขาเขารู้สึกดีนะที่ที่คุณเนี่ยนะคะเออคอยส่งข้อความมาคุยกับเขาส่งแชทมาคุยกับเขาอะไรเงี้ยอืม แต่ว่าอ่ะมีมีแต่เขาเขายินดีอ่ะยินดีที่จะคุยกับคุณเป็นเพื่อน ยินดีที่จะรับเอ่อมิตรภาพดีๆต่อคุณนะคะ ยินดีที่จะรับความสัมพันธ์ดีๆ ให้แก่คุณแต่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้แม่หมอว่าอย่าเพิ่งใจร้อน ให้คุณนะค่อยเป็นค่อยไปก่อน มีโอกาสมีโอกาสที่มันจะที่ที่ที่จะทำให้เขาเนี่ยนะคะ รู้สึกดีต่อคุณไปได้ทีละน้อยทีละน้อยในภายภาคหน้า ตอนตอนเนี้ย แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาอ่ะเขาเขาโอเคเขารู้สึกดีแหละที่ที่คุณเนี่ยนะคะเอ่อส่งแชทมาหาเขา เอ่อยินดีที่จะรับความเอ่อความสัมพันธ์ดีๆต่อคุณนะคะ ยินดีที่จะรับมิตรภาพดีๆจากคุณอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่หมอว่าก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังอ่ายังยังไงยังยังเก็บอยู่อะเออยังยังเหมือนแบบอยากลองคุยคุยกับคุณไปก่อนอะไรแบบนี้เออยังยังไม่อยากที่จะแบบรีบร้อนอะไรเงี้ยค่ะ ให้ค่อยเป็นค่อยไปอะไรประมาณแบบนี้เนอะเออ นี่แหละค่ะ เอ่อถามว่าเขามีใจหรือมีมารยาทอะตอนนี้แม่หมอว่าค่อนค่อนไปทางที่เขาเนี่ยนะคะ มีมีมารยาทก่อนเออ อ่ะมีมารยาทประมาณประมาณ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์หรอมีมีมีมารยาทประมาณ เดี๋ยวนะ มีมารยาทประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ที่เหลือคือเขามีใจนะเออที่ที่เหลือก็คือเขาเขารู้สึกดีที่ที่ได้คุยกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ให้ให้ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือคุณอาจจะมาถูกทางอะไรเออคุณคุณอาจจะแบบ การการได้คุยกับคนคนเนี้ยคือมันคือเขาไม่ใช่ว่าเขาอะรู้สึกแบบไม่อยากคุยหรือรู้สึกที่แบบว่าไม่ได้คิดอะไรกับคุณเลยก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะมีมีมีใจให้คุณบ้างนิดนึงเพียงแต่ว่ายังยังไม่เขาเรียกอะไรยังยังไม่มากอะยังไม่มากพอที่จะแบบว่าที่จะแบบโหรู้สึกแบบว่าโอ๊ยดีใจจังเลยเธอแชทมาฉันต้องคุยกับเธอนะรู้สึกที่แบบอยากจะไปถึงขั้นแบบพัฒนาไปให้มากขึ้นอะไรขนาดนี้ยังไม่ใช่อาจจะเป็นอารมณ์ที่ค่อยเป็นค่อยไปเออให้เราคุยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะก็ดูกันไปสักพักนึงอะไรแบบนี้ตอนนี้เขาอาจจะค่อนไปทางตอบคุณเพราะว่ามารยาทนะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยไม่ไม่ได้คิดอะไรกับคุณนะไม่ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกดีนะที่คุณนะคะส่งข้อความมาหาเขาเขาแอบรู้สึกดีเหมือนกันแหละเออแอบรู้สึกดีแม่หมอมันเป็นอาการปนนั่นแหละปนอ่า ปนปนมารยาทกับมีใจเออปนปนกันนะคะเป็นทำนองเนี่ย คนคนนี้เอาจริงๆเขาอาจจะเป็นคนที่เคยเจอกับความรักที่ค่อนข้าง toxic อะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือหรือเคยเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์อะไรมาก่อนหน้าเนี่ยของเขาอ่ะเขาก็เลยเหมือนกับว่าจะเป็นคนที่อาจจะยังไม่ค่อยเปิดใจมากอะไรเงี้ยหรืออาจจะยังยังลืมรักเก่า ความเจ็บปวดเก่าๆแบบไม่เต็มร้อยอะไรอย่างงี้เนาะเขาก็เลยเหมือนมีอาการแบบว่าทำให้คุณบางครั้งคุณรู้สึกว่าเขาดูนิ่งจังเขาไม่อยากคุยกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะแม่หมอว่าเขาอาจจะอยากดูคุณไปเรื่อยๆก่อนคุยกับคุณไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยเอออย่าเพิ่งไปรีบร้อนนะคะสำหรับความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็รู้สึกดีนั่นแหละรู้สึกดีแต่ว่าแม่หมอว่า อ่าไม่ใช่ว่าในอนาคตนะเขาเขาจะไม่แบบว่า คุณคุณจะต้องทำให้เขาเรียกอะไรคือตอนเนี้ยเขาว่าแค่เขามีมารยาทประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมต่อไปไม่แน่ว่าไอ้ไอ้หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะแปลเปลี่ยนเป็นมีใจเออนะคะมันจะแปลอาจจะแปลเปลี่ยนเป็นมีใจก็ได้ไม่ใช่แค่มีมารยาทนะเพราะฉะนั้นนะคะสู้ๆนะคะสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณอาจจะมาถูกทางแล้วเขาก็เออรู้สึกดีแหละไม่ได้รังเกียจไม่ได้อะไรไม่ได้รำคาญหรือว่าอะไรคุณทักมาก็โอเคพร้อมตอบพร้อมคุยยินดียินดีเลยที่จะรับมิตรภาพดีๆจากคุณนะคะได้รับความสัมพันธ์ดีๆจากคุณนะคะเพียงแต่ว่าก็อย่าเพิ่งไปคิดมากอย่าเพิ่งไปกังวลค่อยเป็นค่อยไปสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุยเขาไปเออทุกวันทักเข้าไปเรื่อยๆถามไถ่อะไรเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะเอ่อความรู้สึกของเราของเขาก็จะค่อยๆเอ่อดีขึ้นแปลเปลี่ยนขึ้นไปทีละนิดทีละนิดทีละ step เองค่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะเอาโอเคแล้วเดี๋ยว พบกันใหม่นะคะคลิปหน้าหัวข้อหน้าสำหรับวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะทักมาได้เลย